มือนกับโอ้โหอะไรจะคนดีขนาดนี้
ใช่ค่ะ เป็นควันหลง
รางวัลที่หนึ่งเออ
หวยออกจามอนนะคะเมื่อวานนี้นะคะ
ครับผม
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยออกไปแล้วมีเศรษฐีหลายคน และดิฉันเนี่ยยังไม่แน่ใจเลยว่าเศรษฐีใหม่คนนี้ที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่
เออ
เขาเก็บได้เนี่ยจะรู้ตัวหรือยังว่าเป็นของดิฉันหรือเป็นของใครหรือเป็นของของคุณหรือเปล่า
ครับ เออ คือคนที่ทำหายเนี่ยจะรู้ตัวไหมนะฮะเพราะว่าคนที่เขาถือลอตเตอรี่รางวัลนี้อยู่เนี่ยมีคนเก็บมานะแล้วเอามาฝากไว้ที่เขา
นั่นน่ะสิ ใช่
เพื่อให้ตามหาเจ้าของ
ต้องยอมรับเลยว่าคนอุดรน้ำใจงามมาก
โอ้โห
คือน้ำใจงามถึงสามคนด้วยกันค่ะสองคนแรกเป็นสองแม่ลูกคุณผู้ชม เป็นสองแม่ลูกนะคะ ที่เขาเอาไปเจอลอตเตอรี่ที่มันตกเอาไว้นะคะ
ครับ
แล้วก็เอามาฝากที่ผู้จัดการเซเว่นนะคะ
อืม
แล้วผู้จัดการเซเว่นเองเนี่ยก็ เก็บเอาไว้อันนี้ดิฉันให้ดูภาพเลยนะคะ
อืม
จะเห็นเลยว่าจะมีแม่ลูกสองคนนะคะ แม่ลูกสองคนเนี่ยเขายืนกด เอ ที เอ็ม อยู่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม คุณผู้ชมจะเห็นขาอยู่ใช่ไหมคะ
อ่า อันนี้วันที่สิบห้าคือก่อนก่อนลอตเตอรี่ออกนะฮะก็เจอลอตเตอรี่ใบหนึ่งเนี่ยมันตกอยู่
ค่ะ หวยออกวันที่สิบหกถูกไหมอ่า
อ่าเขาก็เลยเก็บมานะฮะไม่รู้จะเอาไปให้ใครอ่ะก็เอา
เอ๊ะ เอายังไงดีอ่ะมาลดเจอลอตเตอรี่อยู่หน้าเซเว่นเนี่ยนะเพราะว่ามากดตังเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเผื่อ
คิดเดินไปก็เดินมาอ่ะตัดสินใจนะคะ
เออ
เอาลอตเตอรี่ที่เก็บได้มาฝากไว้กับที่ผู้จัดการร้านเซเว่น
นี่คนนี้ใช่ไหมฮะ
น่ะนี่นี่นี่อันนี้เป็นคุณแม่ที่เป็นผมเนี่ยผมยาวใส่หน้ากาก
นี่เนี่ยก็คงเข้ามาบอกว่าอีหนูเนี่ยป้าเจอเนี่ยก็ชี้เจออยู่ตรงเนี้ย
อ่าค่ะ
ถ้าเขามาเอาคืนก็เอาไปด้วยนะคือตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้ว่านะว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งจริงจะเก็บก็ได้นะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าก็เจออ่ะก็ก็มีใครรู้นี่ฮะว่าว่าเป็นเป็นรางวัลที่หนึ่งหรืออะไรเพราะหวยยังไม่ออก
ถูก ใช่ค่ะ
เออ
จุดที่เกิดเหตุบอกไว้ก่อนนะคะอยู่ที่ตลาดแถวแถวร้านเซเว่นนะคะแถวแถวสาขาตลาดแม่ยุพินตำบลหมู่ม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนี่แหละค่ะตลาดนี้นะคะมีเซเว่นอยู่ตรงนี้แล้วก็สองแม่ลูกนั้นเนี่ยก็มาใช้บริการที่เซเว่นนะคะแล้วก็ไปเจอว่ามีลอตเตอรี่เนี่ยตกอยู่เอามาฝากค่ะมาฝากที่เซเว่นแล้วคนที่รับฝากไว้ก็คือนายเจนลภักษ์เวชกามาอายุ
อืม
ยี่สิบหก ปีเขาเป็นผู้จัดการร้านนี้นะคะ
อืม
ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยทางพี่เจนลภักษ์เนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่อะมาฝากเอาไว้ก็เท่านั้นแต่ปรากฏว่าพอตรวจรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมวันที่สิบหกเนี่ยมันออกรางวัลที่หนึ่ง
นี่ ถูก ถูกสิฮะหลังจากหลังจากที่มาฝากไว้นะฮะเขาก็เก็บไว้กะว่าเดี๋ยวคงจะมีคนมาตามหาปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งตัวคุณเจรพันธ์เนี่ยนะฮะเลยบอกว่าเฮ้ยเก็บไว้ไม่ได้แล้ว
ทำยังไง ใช่
เอาไปให้ตำรวจดีกว่านะฮะท่านผู้การเมืองอุดรเนี่ยถึงกับต้องมาที่เซเว่นแห่งนี้นะมาขอพบหน่อยว่าเฮ้ยพ่อหนุ่มมันเป็นมายังไงอ่ะคือจริงๆอ่ะตัวเขาเนี่ยจะเอาไปขึ้นเงินเนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะเพราะมันไม่มีใครรู้จริงๆเนี่ยฮะว่าว่าใบนี้มันจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง
เออ เออ ใช่
แต่เขาไม่ทำนะฮะอันนี้ต้องชื่นชมจริงเขาไปให้ตำรวจ
ใช่ แล้ว ใช่แล้วก็ต้องมั่นแล้วก็มั่นใจด้วยนะว่าสองแม่ลูกนะก็คงจะไม่รู้หรอกว่าใบนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะอืม
อืม นั่นนะสิฮะเจ้าของตัวจริงเป็นใครตอนนี้เนี่ยนะฮะกำลังตรวจสอบอยู่นะฮะก็ไปตรวจสอบกล้องก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะเพราะว่ามันก็อาจจะมีหลักฐานบางอย่างอยู่นะครับเออสอบถามเนี่ยนะฮะเจรพันธ์เนี่ยนะฮะบอกว่า
อืม
ตอนตอนนั้นเนี่ยนะฮะไม่ได้คิดอะไรนะฮะเพราะว่าก็มีคนเอามาให้ก็เลยเก็บลอตเตอรี่เนี่ยไว้ที่โต๊ะทำงานจนหลังจากทราบว่านี่คือรางวัลที่หนึ่งตกใจฮะตอนนั้นได้สติก็เลยเอาไงดี
ค่ะ
เชื่อมันก็ต้องมีมันก็ต้องมีแว็บนึงอ่ะเก็บไว้เอง
อ่า เอ้ยเอายังไงดีจามอนถ้าเป็นจามอนจามอนทำไม
เก็บ <laughs> จะเก็บไว้เองแล้วไปขึ้นเงินหรือจะเอาไปแจ้งความดีไหมคือเขาคงใจนึงอ่ะถ้าผมคิดนะว่าถ้าเกิดว่าเขาเก็บไว้เองเนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยววันหนึ่งเจ้าของตัวจริงมาตามหา
<laughs> ค่ะ อ่าจะไปเดือดร้อนกันอีกนะ
อ่ามันก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนที่ผ่านมาอีกว่าใครคือเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
ค่ะ
เขาก็เลยบอกไหนๆอะไรที่มันไม่ใช่ของของเราเนี่ยก็อย่าไปเอาดีกว่าก็เลยเนี่ยแหละฮะเอาไปส่งมอบไว้ที่โรงพักเพื่อตามหาเจ้าของรางวัลที่หนึ่งตัวจริงเสียงจริง
อืม อ่า ค่ะต้องยอมรับว่าเรื่องนี้นะคะทางตำรวจเนี่ยชื่นชมมากอยากจะให้ไปฟังเสียงสั้นๆนะคะที่เขาได้กล่าวกับคนที่เก็บลอตเตอรี่ได้ค่ะ
แต่ที่เขาเอาไว้เองเนี่ยก็ได้นะถือว่าดีมากนะ ขอให้ความดีของกลับสู่คุณ ขอให้คุณได้รับผลบุญอันนี้
ตำรวจบอกว่าจริงๆจะเก็บไว้เองก็ได้นะแต่ผมต้องชื่นชมคุณจริงๆเพราะว่าคุณนี่คือเรียกได้ว่ามีจิตใจที่
อืม เออ
ดีนะคะอ๋อพ่อพระ
พ่อพระเรียกว่าพ่อพระเลยอ่ะคือผู้การยังชมเลยนะฮะถ้าผู้การยังบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยถ้าคุณเก็บแล้วคุณไปขึ้นเงินเนี่ยมันก็มันก็คงไม่มีใครรู้นะเออแต่เนี่ยคุณแบบ
<laughs> ค่ะ อืม เออ
คุณเอามาส่งคืนเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเป็นเหมือนคดีหวยอลเวงที่ที่ตอนนี้ยังเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่เลยเนี่ยนะฮะถ้าผู้การบอกโอ้โหต้องชื่นชมจริงๆ
ค่ะ อ่านะคะก็ผู้การบอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้จะมอบหมายให้ผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีเป็นหัวหน้าทีมค่ะไปสืบมาให้ได้นะคะว่าสรุปแล้วสองแม่ลูกเนี่ยที่เป็นคนเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เนี่ยอยู่ที่ไหนยังไงเพราะว่าต้องชื่นชมและต้องไปสืบมาให้ได้ว่าสรุปแล้วเจ้าของตัวจริงของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยหกล้านบาทเนี่ยเป็นใครนะคะเดี๋ยวสืบต่อได้ไม่ยากค่ะแล้วระหว่างนี้ทำยังไงตั้งคณะกรรมการเก็บรักษาลอตเตอรี่อันนี้เอาไว้ก่อนในกำปั่น
โอ้โห โอ
จามอน้ในกำปั่นนะคะสภ.เมืองอุดรธานีค่ะแล้วมีพี่น้องสื่อมวลชนร่วมกันเป็นสักขีพยานด้วยกำชับเลยนะคะว่าทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายอย่างละเอียดและรอบคอบด้วยค่ะ
โอ้โห ครับ ครับ
เราได้ทำการสอบสวนของบุคคลที่ได้รับ ลอตเตอรี่ที่ตกอยู่มามอบให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางพนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ได้สั่งการให้ทางท่านผู้กำกับเมืองแล้วก็ทางทีมสืบสวนเนี่ย สอบแสวงหาข้อเท็จจริง แล้วก็ตามไม่ได้ว่าใครที่มาเป็นคน เก็บลอตเตอรี่ได้นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยคนที่มามอบให้คือ ผู้จัดการของร้านเซเว่นอีเลฟเว่นผมต้องขอชมเชยเขานะครับว่า เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีหายากนะครับเขารู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ต้องมอบให้ ครับเขาได้รับ ลอตเตอรี่ฉบับนี้วันที่สิบห้าครับ ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบว่าใครเป็นคนที่เก็บได้ ก่อนครับแล้วก็ถามว่าเก็บได้ที่ตรงไหน ซึ่งจากการสอบถามแล้วน่าจะเก็บได้แถวๆเซเว่นนั่นแหละครับ หลังจากที่เรารู้ว่าใครเป็นคนเก็บได้แล้วขั้นต่อไปเลยเราต้องตามว่าใครเป็นคนทำหล่น ถ้าทำหล่นถ้าได้ตัวก็ต้องดูว่า ลอตเตอรี่ฉบับนี้คุณได้มาอย่างไรซื้อที่ไหนมาเป็นขั้นตอนครับตัวนี้ต้องทำให้ละเอียดรอบคอบครับ เนี่ยยืนยันได้หรือไม่ว่าของจริงต้องส่งไปที่กองสลากเป็นผู้ตรวจสอบครับเพราะในกองสลากก็จะมี เครื่องตรวจ ว่าเป็นลอตเตอรี่จริงหรือปลอมนะครับมีบาร์โค้ดต่างๆแต่ในขั้นตอนขณะนี้เนี่ยผมก็ให้เอาลอตเตอรี่มาเก็บไว้ที่ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรก่อนครับอยู่ในกำปั่นของโรงพัก โดยที่ต้องตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบในการเก็บให้ดีแล้วผมจะต้องเชิญคนกลางซึ่งคิดว่าได้เป็นสื่อมวลชนครับมาดูการเก็บด้วยเพื่อให้มีความชัดเจนว่าลอตเตอรี่ฉบับนี้ได้เก็บไว้ถูกต้องแล้วแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เดี๋ยวเข้าไปของจริงออกมาของปลอมครับ ต้องมีคณะกรรมการตรวจสอบผมได้แนะนำทางผู้กำกับแล้วครับ
ถ้าว่ายังหาตัวเจ้าของลอตเตอรี่ ไม่ได้นะครับ
ครับตามกฎหมายแพ่งเก็บของตกหล่นได้ก็เป็นของผู้ที่เก็บได้หนึ่งปีครับส่วนระเบียบของ ทางกองสลากถ้าไม่ผิดพลาดนะครับก็คือถ้าสองปีไม่มีใครไปรับเงินก็ไม่ได้นะครับ
อ๋อ
อ่านั่นก็หมายความนะครับว่าถ้าหนึ่งปีไม่มีเจ้าของตัวจริงมายืนยันพิสูจน์ได้ว่าเป็นลอตเตอรี่ของเขา
ค่ะ ค่ะ
คนที่เก็บได้เป็นเจ้าของ
อ่า
นะฮะอ่าแต่ถ้าถ้าสองปีไม่มีก็คืนคืนหลวงไปก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้จัดการเซเว่นพี่ที่ท่านนี้เนี่ยจะจะรับไว้ไหมถ้าหนึ่งปีเกิดว่าไม่มีไม่มีตัวจริงมายืนยันนะ
ค่ะ ค่ะ อ้าวจริงๆแล้วคนที่เก็บได้จริงๆต้องเป็นสองแม่ลูกสิจามอน
อ่า
นะต้องเป็นสองแม่ลูกที่เก็บได้แล้วก็เอามาให้กับผู้จัดการร้านซึ่งตรงนี้ก็คือต้องมาดูกันแหละว่าอ่าเดี๋ยวเขาอาจจะต้องย้อนดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการพิสูจน์ตัวตนว่าอ่ะอาจจะมีเจ้าของตัวจริงทำหล่นเอาไว้แล้วก็มาแจ้งก็ได้นะเออแล้วถ้าถ้าเกิดเจ้าของตัวจริงได้ลอตเตอรี่ไปจริงๆแล้วเนี่ยจะมีรางวัลให้กับบรรดา
อ่า อ๋อ เออ
คนที่เขานำโชคมาให้เก็บให้เก็บให้เก็บไว้ให้แบบนี้ด้วยหรือเปล่าเออ
เนาะก็ต้องเนี่ยถามใจคุณผู้ชมเลยนะเออพอดูข่าวนี้แล้วเนี่ยนะถ้านึกนึกถึงเป็นตัวเองนะ
ค่ะ เออ
คือวันนี้เนี่ยเราเจอข่าวเครียดมาทั้งวันเนี่ยนะฮะมาเจอข่าวนี้เนี่ยผมชื่นชมจริงนะว่าโอ้โหคนเมืองอุดรเนี่ยนะน้ำจิตน้ำใจเนี่ยน่านับถือจริงๆนะฮะ
ค่ะ ถูกนะคะ
คือมันเป็นไปได้ยังไงฮะคนเนี่ย
อือหือ
หาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเนี่ยทั้งประเทศอยู่ๆไม่มีเจ้าของ
<laughs> เออ
เออกลายเป็นลอตเตอรี่ไม่มีเจ้าของนะฮะทำหล่นไว้แล้วเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะเออ นี่นะ
โอ้โหคนซื้อตัวจริงเนี่ยเจ็บปวดจริงนะ
แฟนๆ คับข่าวครบประเด็นนี้ชื่นชมเลยนะเขาบอกทุกคนเนี่ยนะคะต่างชื่นชมเลยนะบอกว่าโอ้โหทำแบบทำไมน้ำใจงามแบบนี้นะคะแล้วก็รู้สึกดีมากที่ประชาชนคนไทยยังมีหัวจิตหัวใจแบบนี้นะคะแล้วก็หลายคนชมว่าสุดยอดมากเลยบางคนก็บอกบอกว่าเนี่ย
ครับ อืม
ซื้อลอตเตอรี่มาไม่รู้กี่ปีแล้วไม่เห็นจะถูกสักทีนึงนะคะแล้วเกิดถ้าเกิดคนไทยนิสัยแบบนี้นะเจริญเชื่อว่าประเทศไทยทั้งประเทศก็จะเจริญอืม
เออครับผม เออเนาะอะไรที่ไม่ใช่ของของเราเนี่ยก็อย่าไปเอานะครับผมนะฮะอ่ะอ่ะรอ
ค่ะ อืมนะคะอ่ะชื่นชมจริงๆนะคะแล้วก็รอเจ้าของตัวจริง
แล้วก็ขอ ขอให้ตัวจริงเนี่ยเนาะได้ได้ลอตเตอรี่คืนจริงๆสักทีนะครับผม
ค่ะ ค่ะ